สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยห้าน่อยห้าน่อยพิเศษประจำวันที่สามกันยายนต์สองพันห้าร้อยสิบแปดรางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออกสองห้าสองห้ารางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออกแปดสี่แปดสี่รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออกสองแปดสี่สองแปดสี่นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยห้าน่อยห้าน่อยพิเศษประจำวันที่สาม กันยายนต์งพั8าขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยห้าหน้อยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนได้จ้าฝากไว้ได้จ้ารับตะไคร่กดติดตามและเป็นกำลังใจขอกับพุ้นทุกทันทีเขามารับชมและรับฟังและมาพบกันใหม่ในเวลา18นาฬิกา30นาทีในห้าหน้อยปกติสำหรับครั้งนี้ขอพูดและสวัสดีจ้า